สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนอ เหรียญชนิดราคา 20 บาท วาระต่างๆ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมเลือกเฉพาะเหรียญที่ด้านหน้ามี2รัชกาลมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันครับผมก็จะมีรัชกาลที่1บ้าง รัชกาลที่5บ้าง คู่กับรัชกาลที่9นะครับ มีรัชกาลที่6 รัชกาลที่7สำหรับเหรียญชนิดราคา 20 บาทนี้มีหลายวาระมากนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นผ่านตากันมากนัก เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเหรียญหมุนเวียนในระบบปกติ เป็นเหรียญที่ระลึกซะมากนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมลองได้ฝึกได้หัดทำคลิป YouTube มาครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ